สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกพามาชมข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัดกันค่ะ อันนี้เป็นไส้กล้วยนะคะ คุณยายเตรียมไส้กล้วยแล้วค่ะ กล้วย1ลูกคุณยายก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ก็คือหั่นด้านข้าง1ส่วนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าตรงกลางนะคะ ให้มันเป็นอีก2ส่วนเท่ากันก็จะเป็น3ส่วน ถ้าสมมติว่าเป็นกล้วยลูกเล็ก เราก็สามารถหั่นเป็น2ส่วนได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็ผัดข้าวนะคะ ข้าวนี้ก็จะใส่กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ ผัดเรื่อยๆค่ะ เห็นควันไหมคะ ผัดให้มันแห้งจนได้ที่นะคะ หรือข้าวสุกนิดๆอะค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ เห็นควันไหมคะ ควันขโมงโฉงหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดจนแห้งแล้วก็ได้ที่แล้วคุณยายก็นำมาห่อค่ะ ก็คือเอาข้าวที่เราผัดรองพื้นแล้วก็เอากล้วยใส่แล้วก็เอาข้าวใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กล้วยมันอยู่ตรงกลางค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วเราก็ห่อโดยจับรวมกันนะคะ แล้วก็จับจีบด้านหลังค่ะ ให้มันได้จีบด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ใครไม่เคยห่อนะคะ ใบตองเราก็ตัดให้พอดีกับความต้องการของเรานะคะ ว่าต้องการห่อเล็กหรือห่อใหญ่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนห่อเป็นไหมเอ่ย นี่แบบนี้เลยค่ะ ออกมาแล้ว แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ คราวนี้นี่ห่อเสร็จหมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ คุณยายทำ2 ลิตรนะคะ พอห่อเสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ ก่อนนึ่งคุณยายก็ได้ก่อไฟนะคะ ก่อไฟแล้วก็ตั้งน้ำรอแล้วค่ะ อันนี้เราก็เอาข้าวต้มนี้นะคะ มาจัดใส่ซึ้งค่ะ ซึ่งในแต่ละซึ้งนะคะ เราจะไม่ใส่ให้มันแน่นค่ะ เพราะว่ายิ่งใส่แน่นข้าวต้มก็จะสุกยากขึ้นหรือนานสุกนะคะ เราก็ใส่ให้พอดีพอดี ไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็จัดใส่ซึ้งแล้วค่ะ1ซึ้งก็จะได้3แถวนะคะ คุณยายจัด3แถว แถวท้ายจะวางเนี่ยค่ะ วางแบบนี้ซึ่งเป็นซึ้งเล็กนะคะไม่ใช่ทำค้าขายทำแค่ อันนี้เป็นซึ้งที่ทำกินในครัวเรือนนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งค่ะ นี่นะนี่ไงคะ ที่บอกว่าตั้งน้ำเตรียมนึ่งนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเราก็เอามาซึ้งมาเทินค่ะ หรือซึ้งมาตั้งบนหม้อน้ำเดือดค่ะเนี่ย แล้วต่อหลังจากนั้นก็รอยาวไปเลยค่ะ รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ข้าวต้มก็จะสุกนะคะ แล้วเราก็สามารถมากินได้ค่ะ อันนี้นึ่งแบบโบราณเลยนะคะ ใช้เตาถ่านค่ะ ก่อไฟเหมือนเราก่อไฟลูกเสือสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เอาซึ้งมา ตั้งแบบนี้ค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้เห็นเนี่ยค่ะ ใบตองก็จะเปลี่ยนสีค่ะ นี่คือสุกแล้วนะคะ